สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 24 เมษายน กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ช่วงนี้เกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง วันนี้ฝนตกหนัก กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักใน 10 เมือง และคาดว่าวันพรุ่งนี้จะมีแนวปะทะอากาศอีกระลอก วันอาทิตย์นี้สภาพอากาศแปรปรวน อาจมีฝนตกนอกจากนี้ยังมี after shock อยู่ ดังนั้นจึงเตือนประชาชนให้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัย
ฝนตกหนักที่ตัวเมืองฮวาเหลียนในตอนเช้า รถบรรทุกกรวดและรถตักทรายยังคงทำงานอยู่หน้าโรงแรมฟู่ข่ายที่ทรุดเอียง คาดว่าจะใช้เวลา 2 สัปดาห์ในการรื้อถอนให้แล้วเสร็จ
为防止傍晚下豪大雨，请村民至和平国小收容安置。
ด้วยความกังวลว่าแผ่นดินไหวและฝนตกหนักอาจทำให้เกิดภัยพิบัติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเหอผิงประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ขอให้ชาวบ้านรีบอพยพไปยังศูนย์พักพิง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้ววันนี้ก็มีฝนตกหนัก โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนฝนตกหนักใน 10 เมือง
那未来一周的天气是主要是受到锋面的影响，那偶尔伴随比较强的西南风，所以整体而言天气是比较不稳定的。一旦有对流发展就容易有短延时的强降雨伴随雷击跟强阵风的现象。
ไม่ใช่แค่ฮวาเหลียนเท่านั้นที่เตรียมพร้อมสู้กับภัยพิบัติ ฝนที่ตกหนักระลอกนี้มาแรง ถนนรุ่ยกวงของอุทยานวิทยาศาสตร์เน่หู ก็เกิดเหตุต้นไม้ริมถนนหักโค่นขวางเลนถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจึงรีบไปสั่งการอำนวยความสะดวกการจราจร นำต้นไม้ออกจากที่เกิดเหตุ กรมอุตุนิยมวิทยาย้ำว่าตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนเป็นต้นไปจะมีแนวปะทะอากาศเข้ามาอีก และยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน โอกาสที่ฝนจะตกมีสูง และสภาพอากาศค่อนข้างไม่แน่นอน ประชาชนควรหลีกเลี่ยงการไปพื้นที่ภูเขา
คุณผู้ชมคะ หลังแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อวันที่ 3 เมษายน เกิด after shock บ่อยครั้ง จิตแพทย์เผยว่าหลายคนมีความวิตกกังวล ความตึงเครียด นอนไม่หลับ หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม อาจกลายเป็นโรค PTSD หรือภาวะความผิดปกติทางอารมณ์ ที่เกิดขึ้นหลังพบเห็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ ช่วงนี้เกิด after shock ตลอดทั้งคืน เด็กในบ้านพักเยาวชนที่กำลังหลับอยู่ ต้องสะดุ้งหวาดกลัวเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ไม่เพียงแต่เด็กๆเท่านั้น ผู้ใหญ่จำนวนมากก็มีความวิตกกังวล ความเครียด นอนไม่หลับเนื่องจากแผ่นดินไหว จิตแพทย์ชี้ว่าเหล่านี้คืออาการโรคเครียดฉับพลัน หากไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม อาจสะสมกลายเป็นโรค PTSD หรือโรคเครียดภายหลังเผชิญเหตุการณ์รุนแรงหรือสะเทือนใจ เมื่อมีอาการเกิน 1 เดือนจะรักษาได้ยากขึ้น ดังนั้นหากใครที่มีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ ล่าสุดจำนวนประชากรของนครไทจงเกิน 2.85 ล้านคน สูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่จำนวนประชากรในหนานโถและจางฮั่วกลับลดลง นักวิชาการวิเคราะห์ว่าเนื่องจากทรัพยากรกระจุกตัวอยู่ในนครใหญ่ทั้ง 6 แห่ง จึงเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มจำนวนประชากรในระยะสั้น
เมื่อ 4 วันก่อนจำนวนประชากรของนครไถจงเกิน 2,850,000 คน ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ผู้คนที่อพยพมาจากเมืองต่างๆ เห็นว่าการคมนาคมและการใช้ชีวิตที่มีความสะดวกสบาย เป็นข้อได้เปรียบของนครไถจง
生活机能会好很多，就是今天想要去哪里逛，好像台中都有。
จากข้อมูลของกระทรวงมหาดไทย นครไถจงเป็นหนึ่งใน 6 นครของไต้หวันที่มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม จางฮวาและหนานโถที่อยู่ใกล้เคียงมีการลดลงของประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 2 และ 3 ของประเทศ เทศบาลนครไถจงประกาศว่าจะมอบของขวัญมูลค่า 100,000 เหรียญไต้หวันให้แก่พลเมืองคนที่ 2,850,000 เพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ นักวิชาการวิเคราะห์ว่าทรัพยากรทางการศึกษาและโอกาสการจ้างงานของนครไถจงดีกว่าเมืองใกล้เคียง โดยดึงดูดผู้คนจากจางฮวาและหนานโถให้ย้ายไปที่นั่น แม้จางฮวาจะมีมาตรการเช่น เงินอุดหนุนการคลอดบุตรสูงถึง 30,000 เหรียญไต้หวัน แต่แนวโน้มการสูญเสียประชากรโดยรวมเป็นเรื่องที่ยากจะเปลี่ยนแปลงในระยะสั้น จึงแนะนำให้พัฒนาการศึกษาเชิงทดลอง การสร้างสรรค์ในท้องถิ่น และหาแนวทางของตัวเองที่ต่างจากนครทั้ง 6 ของไต้หวัน
一个是教育有特色，在地方创生这一块要很快的去做。我记得政府刚好在今年的部分地方创生，它投了60亿的样子。
เทศบาลเมืองหนานโถเน้นย้ำว่ามีแผนจะจัดตั้งศูนย์ดูแลเด็ก 11 แห่ง โดย 4 แห่งเปิดให้บริการแล้ว โดยหวังจะแก้ปัญหาการเลี้ยงดูบุตรของคนหนุ่มสาว และส่งเสริมให้ประชากรกลับมา
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเปิดตัวชุดนักกีฬาของทีมนักกีฬาไต้หวันสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสปี 2024 ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมร่วมมือกับนักออกแบบและช่างฝีมือชาวไต้หวัน 8 คนสรรสร้างชุดกีฬาของทีมไต้หวันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมีความยืดหยุ่นและไม่อับชื้น
บนแคทวอล์กที่ดูเหมือนลู่วิ่งมีการจัดแสดงเครื่องแบบของทีมนักกีฬาไต้หวันสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสปี 2024 หยางคุนปี้นักยิงปืนชาย และนักมวยหญิงอูซืออี แสดงแฟชั่นโชว์ครั้งแรกในงานไทเปแฟชั่นวีค
那个衣服的颜色，我觉得蛮特别，因为更能够凸显我们台湾的这个应该说亮点嘛。
ไทเปแฟชั่นวีคซึ่งจะเริ่มในวันที่ 25 จะใช้ธีมโอลิมปิกวัฒนธรรมเป็นครั้งแรก เครื่องแบบนักกีฬามาจากความร่วมมือระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและวัฒนธรรมแฟชั่น โจวี่อิงผู้เป็นดีไซเนอร์ยังเคยออกแบบชุดนักกีฬาโอลิมปิกโตเกียวปี 2020 ด้วย บนเข็มขัดและรองเท้ามีผ้าทอจากเส้นใยกล้วยฝีมือของชนพื้นเมือง บนเสื้อกั๊กสองชิ้นนั้นสร้างความประหลาดใจด้วยการพลิกอักษรจีน ส่วนดอกไม้บนเสื้อแจ็คเก็ตเป็นดอกเหมยและดอกผักกาด ซึ่งถือเป็นดอกไม้แห่งกำลังใจ และผ้าแจ็คการ์ด3มิติเพิ่มความรู้สึกเย็นสบาย และเส้นใยเจอร์มิเนียมซึ่งสามารถยืดได้
者纤维材带负离子之外，它本身就是一个清水的凉感，就是它流汗会更凉，就是流汗会更凉。所以我们里面的内搭是凉感，所以我们其实最一开始就是顾虑到这件事。
โจวี่อิงกล่าวว่าการสวมชุดทีมมีหลายวิธีเช่น เสื้อคอสูงพับลงมาเป็นคอตั้ง หรือจะสวมกับผ้าพันคอไหมเท่ๆ เพื่อแสดงถึงทีมสปิริตของนักกีฬาทีมชาติ และยังแสดงออกถึงลักษณะเฉพาะของพวกเขาด้วย
คุณผู้ชมคะเมื่อเร็วๆนี้ที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ฝนตกหนักและน้ำท่วม บางพื้นที่มีน้ำท่วมสูง 3 เมตร จนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 4 ราย และมีผู้ประสบภัยที่ต้องอพยพอย่างน้อย 53,000 คน อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหนักขึ้นอีก รถยนต์ถูกกระแสน้ำพัดไปหลังจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เมืองเล็กๆแห่งนี้ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนจมอยู่ใต้น้ำ เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงใช้เรือยาง อพยพผู้คนออกมาอย่างต่อเนื่อง ฝนตกหนักในรอบศตวรรษครั้งนี้ มณฑลกวางตุ้งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนตั้งแต่วันที่ 24-26 เมษายน ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ภาคใต้ของจีนและกุ้ยโจว สภาพอากาศแปรปรวน วันที่ 25 จะมีฝนตกหนักที่สุด พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ